สมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยทุ่มงบประมาณกว่า สิบ ล้านบาทเพื่อจัดการแข่งขันเปตองชิงแชมป์โลกในเดือนพฤศจิกายนนี้พร้อมตั้งเป้าป้องกันแชมป์โลกให้ได้สถานเดียวค่ะ สมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเตรียมจัดการแข่งขันเปตองประเภททีมหญิงและเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบห้า โดยมี สี่สิบสอง ชาติร่วมชิงชัยนำโดยฝรั่งเศส สเปน ลาว และกัมพูชาซึ่งทีมไทยส่งแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีมแบ่งเป็นเยาวชนชาย สอง ทีม และทีมหญิง สอง ทีม นำโดยทองศรีตมโคเจ้าของแชมป์โลก เจ็ด สมัย รวมทั้งพันธิพาวงชูเวศเพื่อเป้าหมายในการป้องกันแชมป์โลกให้ได้เพียงสถานเดียวค่ะ
พร้อมของทีมตอนนี้ก็น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นธรรมดาเนี่ยปีนี้ก็ป้องกันแชมป์จะถามว่ามั่นใจไหมก็เต็มร้อยแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดจะออกมายังไงยังไงก็แล้วแต่ ค่ะ ฝากแฟนๆชาวเปตองประเทศไทยนะคะช่วยกันเป็นกำลังใจกำลังแรงเชียร์ให้พวกเราน้องๆชุดเยาวชนแล้วก็ชุดใหญ่ที่ป้องกันแชมป์ เพื่อชื่อเสียงประเทศไทยแล้วก็ขวัญและกำลังใจให้นักกีฬาให้พวกเราไปถึงเส้นชัยด้วยค่ะ
ก็ลุ้นป้องกันแชมป์โลกนะคะสำหรับผลงานของทีมเปตองหญิงไทยคือการคว้าแชมป์โลกมาถึงเจ็ดสมัยรวมทั้งยังเป็นแชมป์เยาวชนประเภททีมชายและชูตติ้งล่าสุดก็คือการคว้า แปด เหรียญทองซีเกมที่สิงคโปร์ค่ะ ขณะนี้นักกีฬาเปตองทีมชาติไทยก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามชมรมบึงพระรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนจะฝึกซ้อมสนามแข่งขันจริงล่วงหน้า สิบ วันที่สนามอาคารปรับอากาศชาญชัยอะคาเดียมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเพื่อลงแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ